CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมด็อร์พนกงานธานุน,นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของ3ามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับยอ่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง EP ที่60มาติดตามกันต่อนะครับว่า จะเกิดเหตุอะไรบ้างกับสองเมืองนี้ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับตอนเมืองเสฉวนและเมืองฮันเต็งขนาดนั้นเตียวล่อผู้เป็นเจ้าเมืองฮันตงแจ้งไปว่าโจโฉมีชัยชนะแก่ม้าเฉียวมีใจกำเริบใหญ่หลวงนักกลัวจะยกมาทำอันตรายแก่เมืองฮันตงจึงให้หากคนทั้งปวกเข้ามาปรึกษาถึงมาตรการที่จะป้องกันการรุกรานจากโจโฉ เงียมเผาจึงว่าเมืองฮันตงมั่นคงบริบูรณ์ก็จริงแต่ก็ยังหาเท่าโจโฉไม่อันหนึ่งมาเฉียวซึ่งแตกโจโฉมาบัดนี้ก็จะมาอาศัยเราเห็นว่าโจโฉจะยกมาตีเมืองเราเป็นมั่นคงขอให้ท่านไปตีเอาเมืองเสฉวนทั้ง40ิบหัวเมืองให้ได้ก่อนกำลังเราจะได้มากขึ้นเตียวล่อได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้หาเตียวโอยเข้ามาปรึกษาซึ่งจะคิดอ่านยกทัพไปตีเมืองเสฉวนฝ่ายเล่าเจียงเจ้าเมืองเสฉวน ครั้นรู้ข่าวว่าเตียวล่อคิดอ่านตระเตรียมกองทัพจะยกมาตีเมืองของตนจึงให้หาบรรดาขุนนางมาปรึกษาเตียวสงผู้เป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งจึงกล่าวขึ้นว่าข้าพระเจ้าจะอาสาถือหนังสือไปว่ากล่าวให้โจโฉยกกองทัพมาตีเมืองฮันตงถ้าเมืองฮันตงเป็นศึกรบติดพันอยู่แล้วก็เห็นจะไม่ยกกองทัพมาทําอันตรายแก่เราได้เล่าเจียงเห็นชอบด้วยจึงจัดแจงแต่เครื่องบรรณาการกับหนังสือฉบับหนึ่งให้แก่เตียวสง เตียวสงก็รอบเขียนแผ่นที่เมืองเสฉวนอย่างละเอียดแล้วก็ไปเมืองฮูโตผ่านเมืองเกงจิ๋วไปฝ่ายเตียวสงเมื่อไปถึงเมืองฮูโตแล้วคอยอยู่สามวันจึงได้พบโจโฉเตียวสงคำนับโจโฉและส่งหนังสือพร้อมเครื่องบรรณาการให้โจโฉจึงถามเตียวสงว่าเล่าเจียงไหนท่านนั้นทําไมจึงไม่ได้ส่งบรรณาการมาหลายปีแล้วเตียวสงจึงว่าเมืองเสฉวนไกลกันดารและหัวเมืองทั้งหลายก็ยังไม่รับคาบ กลัวโจรร้ายจะเข้าช่วงชิงเครื่องบรรนาการกลางทางจึงไม่ได้ส่งมาโจโฉจึงตะวาดเอาว่ากูเที่ยวปราบปรามหัวเมืองทั้งปวงราบคาบแล้วโจรที่ไหนยังมีอยู่อีกเล่าเตียวสงจึงว่าทิศใต้นั้นมีซุนกวนทิศตะวันตกเ่าก็เล่าปีทิศเหนือน,นั้นก็เตียวห้อเมื่อข้าศึกของท่านยังอยู่รอบตัวชนี้เหตุไฉนจึงว่าปราบปรามหัวเมืองราบคาบแล้วโจโฉได้ยินดังนั้นก็โกรธพิดดูรูปร่างเตียวสง เห็นหยาบช้ามิชอบอธัธยาศัยก็ลุกเข้าเสียข้างในและสั่งให้ทหารเอาตะบองไล่ตีเตียวสงออกไปเสียเตียวสงวิ่งหนีออกมาจัดแจงตัวรีบหนีไปในเวลากลางคืนจึงคิดว่าตัวกูจะเอาเมืองเสฉวนมาออกแก่โจโฉควรหรือมาทำหยาบช้าต่อกูอีกเล่าเมื่อกูจะมาก็ได้ว่าแก่เล่าเจี้ยงเป็นข้อใหญ่และบัดนี้มิสมเหมือนปากว่าจะกลับไปคนทั้งปวงก็จะหัวราอยยะเล่น ก็จะไปหาเล่าปีน้ำเมืองเกงจิว๋วฟังแยบคายเล่าปีจะคิดดีร้ายประการใดจะได้คิดอ่านผ่อนผันเมื่อภายหลังเตียวสงคิดแล้วก็ขับม้าพาทหารรีบไปเมืองเกงจิว๋วฝ่ายคงเบ้งเมื่อรู้ข่าวว่าเตียวสงกำลังเดินทางมาหาเช่นนี้ก็ส่งให้จูลงไปรับเตียวสงเข้ามาพำนักที่ตึกรับแขกเมืองโดยมีกุนอูคุมทหารร้อยนายมาคอยต้อนรับเตียวสงก็หยุดพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนครั้นเวลารุ่งเช้า วนอูและจูลงก็พาเตียวสงเข้าไปพบกับเล่าปีขงเบงและบางทองเล่าปีก็จัดแจงให้เตียวสงนั่งที่สมควรแล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงพูจากันตามประเพณีเตียวสงเห็นเล่าปีพูจาแต่เนื้อความอื่นมิได้ว่าเนื้อความถึงเมืองเสฉวนแล้วรู้ว่าเมืองเกงจิ๋วนี้ก็ถูกสุนกวนเขาทวงคืนอยู่เนืองๆก็สงสารแต่เตียวสงก็ยังไม่ได้กล่าวความใดๆออกมาครั้นเตียวสงอยู่เมืองเกงจิ๋วได้สามวัน เตียวสงก็ลาเล่าปีกกลับเมืองเสยชวนเล่าปีกก็คุมทหารออกไปส่งถึงนอกเมืองแล้วก็ให้แต่งโตะเลี้ยงเตียวสงเห็นเล่าปียกย่องให้เกียรติตนเช่นนี้ก็เอ็นดูจึงกล่าวขึ้นว่าในตอนแรกข้าพเจ้าก็ปรารถนาจะยกเมืองเสยชวนให้แก่โจโฉแต่โจโฉไอ้ศัตรูแผ่นดินนั้นโอหังถือว่าตัวดีลบหลู่ผู้มีสติปัญญาเสียข้าพเจ้าจะยกเมืองเสยชวนให้ก็หาต้องการไม่ข้าพเจ้าจึงแวะมาหาท่านหวังจะบอกเนื้อความทั้งนี้ แม้ท่านปรารถนาจะเอาเมืองเสฉวนจริงแล้วข้าพเจ้าจะรับเป็นธุระทำการข้างในมิให้ขัดสนเตียวสงพูดเสร็จแล้วก็แหวกอกเสื้อชักเอาแผนที่เมืองเสฉวนส่งให้เล่าปีแล้วว่าท่านไม่เข้าใจทางที่จะไปเมืองเสฉวนนั้นก็จงดูในแผนที่นี้เถิดอันหนึ่งในเมืองเสฉวนนั้นเพื่อนรักของข้าพเจ้ามีสองคนชื่อหัวเจงกับเบ้งตัดสองคนนี้ไว้ใจได้ข้าพเจ้าจะไปว่ากล่าวเห็นจะไม่ขัด ถ้าบุคคลทั้งสองนี้มาถึงท่านแล้วจงปรึกษาหารือกันเถิดเตียวสงว่าดังนี้แล้วก็คำนับลาไปคงเบ้งก็ให้กวนอูคุมทหารไปส่งทางประมาณร้อยเส้นแล้วก็กลับมาครั้นเตียวสงกลับมาถึงเมืองเสฉวนแล้วก็แวะเข้าไปปรึกษากับัวดเจ้งและเบ่งตัดถึงการที่จะสมคบกันยกเมืองเสฉวนให้กับเล่าปีก่อนที่เตียวสงจะเข้าไปหาเล่าเจียงเล่าเจียงจึงถามเตียวสงว่าท่านไปเมืองหลวงได้ข้อราชการประการใดบ้าง เตียวสงจึงว่าข้าพเจ้าไปเมืองหลวงนั้นหวังจะป้องกันอันตรายมีให้มาถึงเมืองเราก็ไม่สมความคิดด้วยโจโฉนั้นเป็นศัตรูแก่แผ่นดินขอให้ท่านคิดอ่านเป็นไมตรีกับเล่าปีจะดีกว่าเล่าเจียงจึงว่าอันท่านว่าทางนี้เราก็เห็นด้วยแต่เราจะให้ผู้ใดไปเจรจาเพื่อทาไมตรีกับเล่าปีได้เล่าเตี้ยวสงจึงว่าซึ่งจะให้ถือหนังสือไปถึงเล่าปีนั้นเห็นแต่หัวดเจ้งกับเบ้งตัดสองคนนี้ จะได้รัชการเป็นมั่นคงเล่าเจียงได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วยแล้วให้หาหัวดเจยงกับเบ้งตัดเข้ามาแล้วให้แต่งหนังสือขอถึงเล่าปีให้ช่วยยกทัพมาโจมตีเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตงครั้นแต่งหนังสือเสร็จแล้วก็ส่งให้หัวดเจยงเพื่อถือไปหาเล่าปีแล้วให้เบ้งตัดคุมทหารห้าพันนายยกออกไปรอรับเล่าปีอยู่กลางทางขนาดนั้นอุยกวนกับองลุยก็เข้ามาเตือนไม่ให้เล่าเจียงไว้ใจเล่าปี แต่เล่าเจียงก็หาได้เชื่อในคำเตือนของที่ปรึกษาทั้งสองคนนี้ไม่สำร้ายก็ยังสั่งให้ทาหารเอาตัวขององลุยกับอุยกวนออกไปเสียจากที่นั้นด้วยครั้นหัวเจ้งมาถึงเมืองเกงจิว๋วเล่าปีก็แต่งโตเลี้ยงหัวเจ้งตามประเพณีหัวเจ้งก็กล่าวกับเล่าปีว่าซึ่งท่านจะคิดทําการไปเบื้องหน้านั้นข้าพระเจ้าจะทํานุกบารุงให้สําเร็จถึงจะตายก็ไม่เสียดายแก่ชีวิตเลยเล่าปีก็ยกมือขึ้นคํานับว่าขอบใจท่านหนักหนาะ ครั้นเสรสุราแล้วคงเบ้งก็จัดแจงที่อยู่ให้แก่หัวแจ้งอาศัยตามสมควรเล่าปีก็ปรึกษาคงเบ้งถึงการที่จะเกณฑ์กองทัพยกไปเมืองเสฉวนคงเบ้งจึงว่าเมืองเกงจิ๋วนี้สําคัญนักจำจะต้องให้คนอยู่รักษาไว้จงดีเล่าปีจึงว่าถ้ากระนั้นตัวข้าพเจ้ากับบางทองอุยเอียนฮองตงจะคุมทหารยกไปเมืองเสฉวนตัวท่านกับกวนอูเตียวหุยจูโลง จงรักษาเมืองเกงจิ๋วเถิดคงเบ้งก็รับคำเมื่อได้เลิกดีแล้วเล้าปีก็ยกทัพออกจากเมืองเกงจิ๋วแล้วก็ได้พบกับกองทัพของเบ้งตัดที่รอรับอยู่เบ้งตัดจึงให้คนถือหนังสือไปแจ้งแกเเง่เล้าเจียงเล้าเจียงแจ้งดังนั้นก็จัดทหารสามหมื่นแพร่อย่างดีบรรทุกเกวียนสามเล่มกับสิ่งของเงินทองแลสเบียงอาหารเป็นอันมากยกออกจากเมืองรีบไปคอยรับเล้าปีณนะเมืองโปยเสีย โดยไม่ฟังคำทัดทานของคุณนางและที่ปรึกษาบางนายเมื่อเล่าปีและเล่าเจียงได้พบกันแล้วต่างคนต่างคำนับกันตามประเพณีพี่น้องพูดจาปราศัยเล่าความทุกข์ยากแต่หลังให้ฟังทุกประการจากนั้นเล่าเจียงจึงให้แต่งโต๊ะเชิญเล่าปีกินอยู่เสพสุราด้วยกันเป็นผาสุขจนเวลาพลบค่ำแล้วเล่าปีก็คำนับลาเล่าเจียงกลับไปค่ายฝ่ายเล่าปีเมื่อกลับมาถึงค่ายบางทองก็เข้ามาสนทนาด้วยว่า ข้าพเจ้าคิดว่าขอให้ท่านเชิญเล่าเจี้ยงมากินโต๊ะที่ค่ายของเราเราจะให้ทาหารจับตัวข้าเสียแล้วจึงยกเข้าไปตีเมืองเสฉวนก็จะได้โดยง่ายจะมิดีหรือแต่เล่าปีก็มิยอมกระทําตามด้วยกลัวที่จะเป็นการผิดประเพณีที่ตีชิงเอาเมืองของบุคคลร่วมแท้เดียวกันครั้นรุ่งเช้าเล้าปีก็เข้าไปกินโต๊ะกับเล้าเจี้ยงอีกบังทองจึงกระซิบกับปวดเจ้งว่านายเราถือความซื้อตรง มีได้กระทําตามคําเราถึงนายจะถือความสัตย์อยู่เราจะคิดทําการเองจึงสั่งให้อุยเอียนแซงไปแสดงการรําดาบต่อหน้าเล่าปี่และเล่าเจียงเพื่อที่จะหาโอกาสสังหารเล่าเจียงแต่อุบายในครั้งนี้ของบางทองก็ต้องล้มเหลวเนื่องจากบรรดาขุนนางของเล่าเจียงรู้ทันจึงได้ส่งขุนนางของเมืองเซฉวนออกมารําดาบกับอุยเอียนด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้อุยเอียนทําการได้ถนัดเล่าปี่เห็นเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้น ก็ตวัดไล่อุยเอียนส่วนเล่าเจียงก็ตวัดใส่ทหารของตนสองพี่น้องแซ่เล่าจึงเสพสุราร่วมกันจนใกล้พลบคำ่ำเล่าปีก็พาเล่าเจียงกลับไปค่ายและบริพาสบางทองผู้เป็นต้นคิดถึงการรอบสังหารเล่าเจียงอย่างหนักเล่าปีกับเล่าเจียงร่วมกินโต๊ะเสพสุราด้วยกันทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งมาใช้ก็นําความมารายงานว่าเตียวลอดจะยกทัพมาตีด่านแห่บางกวนอันเป็นด่านสําคัญของเมืองเสฉวนเล่าเจียง จึงอ้อนวอนให้เล่าปียกทหารไปป้องกันเตียวล่อเล่าปีก็รับคำแล้วยกทหารไปตั้งค่ายหน้าด่านแห่บังกวนส่วนเล่าเจียงก็ยกทัพกลับเมืองเสฉวนเรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับในอีพีหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ